ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโองานแต่งงานของป้าตนเองที่ครองโสดมานานจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี จนทำให้หลายคนได้เห็นถึงความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ขณะที่ฝ่ายชายพร้อมดูแลบั้นปลายชีวิต จนมีผู้เข้าชมคลิปนี้เป็นจำนวนมาก โดยหญิงสาววัย เจ็ดสิบ ปี สวมชุดสีเหลืองลายฉลุผ้าถุงไทยสีทองกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าววัย หกสิบแปด ปี หลังจากทั้งสองได้พบรักและคบหาดูใจกันมานานกว่า สอง ปีโดยเริ่มจากฝ่ายชายเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างและต้องมารับคนงานแถวบ้านของฝ่ายหญิง จนก่อเกิดเป็นความรัก ใช้โทรศัพท์โทรหากันทุกวัน ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ฝ่ายชายก็คอยเคียงข้าง ซื้อยา ซื้ออาหารมาคอยดูแลจนชนะใจฝ่ายหญิงในที่สุด โดยทั้งคู่คือคุณป้าชวีวรรณสดชื่นอายุ เจ็ดสิบ ปี และคุณดวงประดิษฐ์ยอดไทยสงฆ์อายุ หกสิบแปด ปี ที่เป็นเจ้าสาวและเจ้าบ่าวที่เพิ่งแต่งงานกันเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายมาร่วมงานอวยพรให้ทั้งสองคนอย่างมีความสุขทั้งสองคนได้เล่าว่าพบรักกันเกิดจากฝ่ายชายไปทำงานแถววัดโบสถ์การ้องบ้านท่าหบอำเภอเมืองนครนายก ซึ่งเวลาจะไปทำงานก็ต้องแวะเวียนมาที่ร้านตนเป็นประจำ เนื่องจากมีคนแถวบ้านไปทำงานกับฝ่ายชาย ทุกครั้งก็จะมาส่งคนแถวบ้านก็จะแวะเวียนมาพูดคุยกับตนเป็นประจำ ตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรรู้สึกเฉยๆ เนื่องจากตนมีงานประจำที่จะต้องออกไปทำงาน เมื่อเสร็จจากงานก็มาเปิดร้านที่บ้าน ได้ฝ่ายชายกล่าวเสริมว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานวัน ตนเริ่มรู้สึกว่าฝ่ายหญิงเริ่มมีความน่ารัก จึงเริ่มจีบก่อน โดยตนเริ่มขอเบอร์โทรศัพท์จากฝ่ายหญิง จากนั้นก็โทรคุยหากัน โดยใช้ระยะเวลาจีบดูใจกันประมาณ สอง ปี จึงตกลงเป็นแฟนและต่อมาก็แต่งงานกัน ทางด้านฝ่ายหญิงบอกว่า หลังจากได้แต่งงานตนรู้สึกมีความสุข มีคนมาดูแล ที่ผ่านมาตนอยู่คนเดียวมานานแล้ว ไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครไปเป็นเพื่อน แต่มาวันนี้ไปไหนมาไหนจะมีคนไปด้วยแล้ว แต่ด้านฝ่ายชายบอกว่ารู้สึกรักฝ่ายหญิงเหมือนกับครอบครัว เป็นห่วงเพราะอยู่ตัวคนเดียวมานาน เมื่อเจ็บป่วยจะได้มีคนดูแลกัน สมบัติเนินใหม่ ราชเนินใหม่ รายงาน นายพิพัฒน์เอกปาพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในฐานะประธานมูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอน ร่วมแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุนของมูลนิธิรุ่นที่สองและรุ่นที่สาม ซึ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์โดยในขณะนั้นนายพิพัฒน์ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำนักศึกษาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยดังกล่าว สี่ รุ่นจำนวน หกสิบ คน ตั้งแต่รหัส หกสิบ จนถึง หกสิบสาม และในปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัยน่านรุ่นที่ ห้า หก และ เจ็ด จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน รวมที่ส่งเรียนจบแล้วทั้งสิ้น สามสิบหก คน มีทั้งที่เป็นแพทย์ สถาปัตย์ พยาบาล นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ครุศาสตร์ และตำรวจ กิตติพรดวงจันทร์ รายงาน พบต้นตาลคู่ผัวเมียยืนต้นสูงเด่นสง่ากว่า ห้าสิบ เมตร อยู่บริเวณข้างซุ้มประตูที่หน้าวัดตำพะแลหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านตามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเป็นเวลานานมากว่าหนึ่งร้อยปีซึ่งต้นตาลคู่นี้เป็นต้นตาลตัวเมียและตัวผู้จะมีลักษณะต้นสูงใหญ่ชูช่อตรงปลายแหลมขึ้นไปจะไม่มีใบส่วนตัวเมียจะมีใบแผ่เป็นพุ่มคลุมลูกตาลซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นตายายเสี้ยววัดที่สิงสถิตในต้นไม้เพื่อเป็นการปกปักรักษาชาวบ้านและอยู่คู่กับวัด สำหรับต้นตาลคู่นี้ดินต้นสูงเด่นสง่าอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกมาจนถึงปัจจุบันกว่าหนึ่งร้อยปีจะมีลูกตาลออกตลอดทั้งปีและชาวบ้านให้ความเคารพนับถือศรัทธาและถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชุมชนหลายคนบอกว่าเมื่อประขอโชคลาภก็จะได้ตามต้องการซึ่งชาวบ้านจะนำของไปเซ่นไหว้และร่วมกันอนุรักษ์ให้อยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้และยังเป็นต้นตาลคู่ที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน นางสุภาพรเกียรติดำเนินงามเลขานุการนายกอบจ.กาฬสินธุ์พร้อมด้วยนางสาววิภาบีบุญเรืองนายกเทศมนตรีตำบลกุดสิมเข้าเยี่ยมกลุ่มแม่บ้านของตลาดวิถีผู้ไทยชาวเขาวงในตำบลสงเปลือยอำเภอเขาวงซึ่งกำลังขมักเขม้นใช้สากตำงาข้าวและงาดำใส่ข้าวเหนียวดำหรือข้าวเหนียวกามเขาวงข้าวคุณภาพดีที่ขึ้นทะเบียน จี ไอ ด้วยการตำรวมกันให้งาขาวและงาดำแทรกซึมเข้าไปในข้าวเหนียวซึ่งมีทั้งไส้เผือกไส้ถั่วลิสงไส้ถั่วแดงที่ภาษาพื้นถิ่นชาวผู้ไทยเรียกอาหารชนิดนี้ว่าข้าวแดะงาซึ่งการแดะก็คือการตำนั่นเอง นางสมบูรณ์นรบัตรแม่ค้าในตลาดวิถีผู้ไทยชาวเขาวงกล่าวว่าข้าวแดะงาเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนผู้ไทยมาอย่างช้านานเมื่อก่อนอาหารและการเป็นอยู่ไม่หลากหลายเหมือนกับสมัยนี้คนโบราณมีกรรมวิธีในการทำอาหารไว้ทานเล่นมีการพัฒนาไปอย่างยาวนานจนกระทั่งเป็นข้าวแดะงาในปัจจุบันโดยนำมาต่อยอดให้มีความหลากหลายให้มีไส้เผือกไส้ถั่วลิสงไส้ถั่วแดงมีการจำหน่ายในราคาห่อละสิบบาทมาตลอดช่วง ยี่สิบ ปี ด้วยการใช้พื้นที่ของลานจอดรถของโรงพยาบาลเขาวงด้วยความเห็นใจของญาติผู้ป่วยที่ต้องการทานอาหารราคาถูกไม่แพงเมนูที่นำมาจำหน่ายจะมีข้าวเหนียวจี่ใส่ไข่ปลาร้าบองผัดหมี่ผู้ไทยโดยทำขายอย่างง่ายๆตามวิถีคนชนบท ซึ่งจำหน่ายในราคาห่อละสิบบาทไม่เคยขึ้นราคามาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีสำหรับท่านใดสนใจอยากลองชิมสามารถไปได้ที่โรงพยาบาลเขาวง ทีมข่าวไทยนิวส์รายงาน นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพิษณุวัตถุผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายปกครองและทหาร ร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายคดียาเสพติดตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้พสามและสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนระหว่างวันที่สิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบสี่ธันวาคมสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สองร้อยสามสิบสี่คนจับกุมของกลางยาบ้า สี่แส เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เม็ด ยึดทรัพย์นักค้ายาเสพติดรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังทั้งระบบโดยเร่งรัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ความสำคัญกับกระบวนการการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมไปถึงการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านปราบปรามแหล่งผลิตและเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดทั้งพื้นที่แนวชายแดนและพื้นที่ตอนใน โดยให้เป็นการแก้ไขปัญหาจากภายในของประเทศด้วยกฎหมายไทยและหลักสากลจึงได้สั่งการในทุกหน่วยในสังกัดเร่งรัดสืบสวนจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในเขตพื้นที่รับผิดชอบระดมกวาดล้างยาเสพติดในทุกมิติสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนและพื้นที่ชั้นในดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นและการทำลายเครือข่ายตัดวงจรยาเสพติดในทุกระดับดำเนินการสืบสวนจับกุมขยายผลเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดให้ได้ผลอย่างต่อเนื่องและจริงจัง บุญทันทุศรีวันรายงาน